สาธุครับ สวัสดีครับ ผมตลกดักแด้เชิญยิ้มครับ วันนี้ก็มาบอกบุญใหญ่นะครับนะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จุดพระนอนตาหวานฟาร์มยาว 58 เมตร ฟาร์มสูง 18 เมตร วัดบางจากปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่ครับใกล้เสร็จแล้วฮะใกล้เสร็จแล้วนะครับพอใกล้เสร็จแล้ว วันวิสาขบูชาเนี่ยหลวงพ่อจะได้หล่อพระนอนฮะ ความยาวเกือบ2 เมตรนะเมตร80นะเป็นทองเหลืองนะทองเหลืองทองคำปนกันเนี่ยนะเอ๊ะทำไม เอาไว้ให้ญาติโยมปิดทองกันทำไมไม่ปิดทององค์ใหญ่ปิดไม่ถึง ใหญ่อยู่ด้านบนนะเดี๋ยวหลวงพ่อทำใหญ่โตแล้วจะมีวิหารสวยครับวิหารมาเสร็จแล้วสวยวิหารหลวงปู่ พระนอนตาหวานเสร็จแล้วสวยวิหารคนได้เดินร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็วิหารหลวงปู่บุญยังนี่ก็สวยถ้าเสร็จแล้วนะอ่ะผมจะเดินไปดูงานเททองหล่อไหนเอาไม่ไปช้านะลูกนะน้องนุชตามมา อยู่ทางไหนเห็นไหมชัดไหมลูกชัดไหม
ชัดค่ะ
เห็นชัดนะก็นี่ครับนะ ขอเชิญร่วมบุญขอเชิญร่วมบูชาแผ่นดวงโภคทรัพย์นะเพื่อหล่อพระนอนตาหวานองค์จำลองนะนี่แผ่นทองกันอยู่ที่จุดพระนอนนี่เนาะเอามาจุดพระนอนเป็นหลักแล้วกันนะนี่ครับแผ่นทองหล่อจุดพระนอนนะองค์จำลองเนี่ยเมตร80ในวันวิสาขบูชาฟังให้ดีนะเดือนหน้า วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 68 นี้เริ่มพิธีเททอง 6 โมงเย็นหรือว่า 18.39 น.ทำไมเย็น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 อากาศมันเย็นมันไม่ร้อนไงท่านผู้ชมได้มานั่งอนุโมทนาได้นะฮะณมณฑลพิธีวัดบางจากปากเกร็ด พระเดชพระคุณท่านอุปัชฌาย์ท่านพระครูกิตินนทกุลท่านเจ้าวาดวัดบางจากปากเกร็ดก็เป็นประธานในงานนี้พวกเราพระภิกษุสงฆ์ในวัดกรรมการในวัดและโฆษกในวัดก็ร่วมทำงานกันหลายๆคนเนาะทีนี้ว่ากี่ทีนะหนู
สอง
2 นาทีนะ พระนอนตาหวานองค์จำลองเนี่ยใครไม่ได้มาจะเสียใจหนึ่ง วันที่ 11 เป็นวันอาทิตย์งานหยุดนะ2เป็นวันวิสาขบูชาด้วยโอ้โหถ้าท่านไม่มาเสียใจเลยเนาะแล้วใครจะอยู่ตอนเย็นก็เวียนเทียนได้อีกนะพระเดชพระคุณท่านพระครูกิติธรกุลท่านเจ้าวาดวัดบางจากก็ให้ดักแด้เชิญยิ้มบอกบุญญาติโยมมาทำบุญกันไงๆมากันให้ได้แล้วก็ติดตามทางข้อมูลทางโซเชียลไว้เนาะมันบอกไม่ได้เพราะแต่ละช่องที่เขาห่วงกันทีนี้ว่าทุกวันนี้มาทำบุญได้นะที่วัดบางจากปากเกร็ดแกหล่อพระนอนอย่าลืมนะครับการหล่อพระนี่ผมได้ยินคำโบราณครับพูดไว้จริงไม่จริงไม่รู้นะเขาบอกว่าอายุยิ่งยืนนานเป็นฐานแห่งความสำเร็จของชีวิตบางคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็จะเบาบางลงเอาแง่นี้แล้วกันนะวันที่ 11 พฤษภาคม 68 นี่เวลา 6 โมงเย็นเจอกันมาเร็วๆมาเร็วๆนะ วันวิสาขบูชาแล้วกันเดือนหน้านะนี่เขาจะมีเป็นทองแผ่นแบบเนี้ยให้บูชานะคล้ายๆกับบูชาเนี่ยแผ่นประมาณ100 บาทแต่ทีนี้ว่าจะมีทองแท่งขนาดนี้เลยขอโทษทีถ้าคิดไปว่าเท่าแขนพระนะ นะผมก็กะจะทำสักสองท่อนสองก้อนนะต้นซ้ายต้นขวามากกันนะครับมาทำบุญใหญ่กันไม่ได้มีบ่อยๆครับหล่อพระแบบนี้ณวัดบางจากปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีวันที่ 11 วันวิสาขบูชาเดือนหน้านะครับ 68จ้าสาธุ